ช่วยสนับสนุนช่องเลขเด็ดงวดนี้ เพียงขั้นต่ำเดือนละ 50 บาท โดยการกดสมัครสมาชิกที่ปุ่ม สมัคร ใต้คลิปนี้ เพื่อเลี้ยงกาแฟและเป็นกำลังใจให้กับช่อง ก็จะสามารถชมคลิปได้ก่อนใคร ขอบพระคุณที่ช่วยสนับสนุนขอให้ทุกท่านถูกหวย คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด
สถิติหวย ออกวันที่ 16 เฉพาะเดือนตุลาคมย้อนหลัง 10 ปี เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 มีดังต่อไปนี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2558 รางวัลที่ 1 คือเลข 968630 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 30 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 630 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 62 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 457 และ เลข 134 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 412 และ เลข 054 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2559 รางวัลที่ 1 คือเลข 571947 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 47 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 947 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 98 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 692 และ เลข 885 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 032 และ เลข 587 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2560 รางวัลที่ 1 คือเลข 413494 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 94 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 494 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 86 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 180 และ เลข 971 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 128 และ เลข 287 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2561 รางวัลที่ 1 คือเลข 200515 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 15 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 515 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 93 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 186 และ เลข 392 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 192 และ เลข 212 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2562 รางวัลที่ 1 คือเลข 564 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 64 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 564 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 15 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 255 และ เลข 625 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 132 และ เลข 598 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2563 รางวัลที่ 1 คือเลข 286051 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 51 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 051 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 38 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 189 และ เลข 464 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 045 และ เลข 980 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 รางวัลที่ 1 คือเลข 386372 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 72 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 372 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 38 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 602 และ เลข 964 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 295 และ เลข 798 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 รางวัลที่ 1 คือเลข 613106 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 06 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 106 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 15 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 037 และ เลข 158 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 606 และ เลข 799 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 รางวัลที่ 1 คือเลข 931446 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 46 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 446 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 44 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 167 และ เลข 398 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 272 และ เลข 970 ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 รางวัลที่ 1 คือเลข 482962 เลขท้าย 2 ตัวบนคือเลข 62 เลขท้าย 3 ตัวบนคือเลข 962 เลขท้าย 2 ตัวคือเลข 00 เลขหน้า 3 ตัว คือเลข 561 และ เลข 648 เลขท้าย 3 ตัว คือเลข 493 และ เลข 919 เตรียมกระดาษและปากกาเตรียมตัวจดเลขที่เคยออกมากที่สุด ได้แก่ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 3 ตัวบน 3 ตัวหน้า 3 ตัวหลัง เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลัง 10 ปี สถิติเลขท้าย 2 ตัวบน เลขท้าย 2 ตัวบนเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 4 และเลข 6 ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 2 เลข 4 และเลข 6 นำหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 42 44 46 62 64 และ 66 เลขท้าย 2 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 2 และเลข 8 เลขท้าย 2 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 3 เลข 8 และเลข 9 นำหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 23 28 29 83 88 และ 89 สรุปสถิติเลขท้าย 2 ตัวบน เลขเบิ้ลท้าย 2 ตัวบนไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี นำเลขที่ออกบ่อยในรอบ 10 ปีหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ คือเลข 42 44 46 62 64 และ 66 นำเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 23 28 29 83 88 และ 89 เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลัง 10 ปี สำหรับเลขท้าย 2 ตัว สถิติเลขท้าย 2 ตัว เลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 1 เลข 3 และเลข 9 ออก 3 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 8 ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 5 นำหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 18 15 38 35 98 และ 95 เลขท้าย 2 ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 2 เลข 5 และเลข 7 เลขท้าย 2 ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 1 เลข 7 และเลข 9 นำหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข 21 27 29 51 57 59 71 77 และ 79 สรุปสถิติเลขท้าย 2 ตัว เลขเบิ้ลเคยออกเฉพาะวันที่ 16 หนึ่งครั้งในเดือนตุลาคมเท่านั้นในรอบ 10 ปี คือเลข 44 และ 00 เลขที่ออกบ่อยเฉพาะวันที่ 16 ในเดือนตุลาคมเท่านั้นในรอบ 10 ปีคือเลข 18 15 38 35 98 และ 95 และนี่คือสถิติเลขที่ไม่เคยออกในวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลัง 10 ปี คือเลข 21 27 29 51 57 59 71 77 และ 79 เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลังถึง 10 ปี สำหรับเลขท้าย 3 ตัวบน สถิติเลขท้าย 3 ตัวบน เลขท้าย 3 ตัวบน ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 4 เลข 5 และเลข 9 ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 4 และเลข 6 ออก 2 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 2 เลข 4 และเลข 6 นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข 442 444 446 462 464 466 542 544 546 562 564 566 942 944 946 962 964 และ 966 เลขท้าย 3 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 2 เลข 7 และเลข 8 เลขท้าย 3 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 2 และเลข 8 เลขท้าย 3 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 3 เลข 8 และเลข 9 และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลังถึง 10 ปี ได้เลข 223 228 283 288 289 723 728 783 788 789 823 828 883 888 และ 889 และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย 3 ตัวบน เลขตองท้าย 3 ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี เลขที่ออกบ่อยในวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลังถึง 10 ปี ที่นำมาเรียงใหม่คือเลข 442 444 446 462 464 466 542 544 546 562 564 566 942 944 946 962 964 และ 966 เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลังถึง 10 ปี ที่นำมาเรียงใหม่คือเลข 223 228 283 288 289 723 728 783 788 789 823 828 883 888 และ 889 เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกบ่อยที่สุดเฉพาะงวดวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลัง 10 ปี สำหรับเลขหน้า 3 ตัว สถิติเลขหน้า 3 ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก 6 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 1 ออก 4 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 6 ออก 4 ครั้งในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 6 8 ออก 3 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 2 เลข 4 เลข 5 เลข 7 และเลข 8 นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข 162 164 165 167 168 182 184 185 187 188 662 664 665 667 668 682 684 685 687 และ 688 เลขหน้า 3 ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือ 7 เลขหน้า 3 ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 1 เลขหน้า 3 ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 3 นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี ได้เลข 713 และนี่คือสรุปสถิติเลขหน้า 3 ตัวเฉพาะงวดวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลัง 10 ปี มีดังนี้ เลขตองเลขหน้า 3 ตัวไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่คือเลข 162 164 165 167 168 182 184 185 187 188 662 664 665 667 668 682 684 685 687 และ 688 เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ10ปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลข 713 เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกบ่อยที่สุดเฉพาะงวดวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลังถึง 10 ปี สำหรับเลขท้าย 3 ตัว สถิติเลขท้าย 3 ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก 4 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 2 ออก 3 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 0 เลข 1 และเลข 9 ออก 6 ครั้งในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 9 ออก 3 ครั้งในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 1 และเลข 8 ออก 6 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 2 ออก 3 ครั้งในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 8 นำหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข 292 298 212 218 282 288 092 098 012 018 082 088 192 198 112 118 182 188 992 998 912 918 982 และ 988 เลขท้าย 3 ตัว ที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักร้อยคือเลข 3 8 เลขท้าย 3 ตัว ที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลัก 10 คือเลข 6 เลขท้าย 3 ตัว ที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี หลักหน่วยคือเลข 1 นำหลักร้อย หลัก 10 และหลักหน่วยมาเรียงใหม่ เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี ได้เลข 361 และ 861 และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย 3 ตัวเฉพาะงวดวันที่ 16 เดือนตุลาคมย้อนหลัง 10 ปี มีดังนี้ เลขตองท้ายเลขท้าย 3 ตัวไม่เคยออกเลยในรอบ 10 ปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ คือเลข 292 298 212 218 282 288 092 098 012 018 082 088 192 198 112 118 182 188 992 998 912 918 982 และ 988 เลขที่ไม่เคยออกเลยหรือออกเพียงหนึ่งครั้งในรอบ10ปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลข 361 และ 861 เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข เพื่อนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้
เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี